บางครั้งสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตัวตน เครือข่ายดิจิทัลรอบตัวได้เข้ามาเป็นส่วนในชีวิตของเราเพิ่มมากขึ้นไปทุกวินาที เป็นสังคมดิจิทัลที่ใครก็สามารถให้บริการ หรือทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทุกสิ่งย่อมมีสองด้านเสมอ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมให้บริการและสร้างความเชื่อมั่น เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าสู่การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มรูปแบบ การกำกับดูแลระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลด้วยใบหน้า เทคโนโลยีวิเคราะห์ข้อมูลสัดส่วนเอกลักษณ์บนใบหน้า และประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถระบุหรือยืนยันตัวตนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
ตัวตนไม่ถูกยืนยันนะคะ
ระบบการบันทึกเวลาบนเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถมั่นใจได้ว่าเอกสารนั้นได้ถูกส่งจริง ได้รับจริง มีมาตรฐาน สามารถตรวจสอบได้ เมื่อมีการออกใบอนุญาต ใบกำกับภาษีต่างๆ ระบบสามารถสร้างไฟล์ PDF A3 ที่สามารถเก็บข้อมูลดิจิทัลได้ในระยะยาว แสดงผลภาพได้ชัดเจน ไม่เกิดการบิดเบือนของภาพ และไม่จำเป็นต้องอิงกับเทคโนโลยีของอุปกรณ์ในการใช้งาน เป็น Machine Readable File ที่อนุญาตให้คอมพิวเตอร์สามารถดึงข้อมูลไปอ่านได้โดยอัตโนมัติ และสามารถใช้เป็น Metadata ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหา และจัดระเบียบเอกสารได้อย่างง่ายดาย ระบบสารบรรณที่รองรับเอกสารและลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ แชร์ข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเรียลไทม์สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้ในทุกที่ทุกเวลา ระบบตรวจสอบเอกสารและลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจสอบความน่าเชื่อถือของใบกำกับภาษี การแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆ การประทับรับรองเวลา ลายมือชื่อ รายละเอียดลายมือชื่อ ข้อมูลต่างๆ เปรียบเทียบกับต้นฉบับที่ได้ลงทะเบียนไว้กับสพทอ Digital Service Sandbox หรือบริการเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับทั้งภาครัฐ และผู้ประกอบการชาวไทย ได้ทดสอบพัฒนานวัตกรรม และการให้บริการใหม่ๆ ได้อย่างมั่นคง ปลอดภัย มีความน่าเชื่อถือ ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์และใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึง เข้าใจ และใช้งานได้จริง มาร่วมกันเปลี่ยนและก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัลไปด้วยกัน เพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน และเพื่อคนไทยทุกคน สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม